สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ วีคที่ 3 ของเดือนธันวาคมปี 66 นะ เดินทางมาถึงคิวของชาวกุมภ์กันแล้วค่ะ ช่อง เมเม่ Channel นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่นะคะ ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะ ไม่ fix นะ เป็นดวงความรักทั่วไปที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ย ดูต่อได้เลยนะ ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เราจะมีดวงคนโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้เป็นดวงรายเดือนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มเปิดไพ่เลยนะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวกุมภ์ค่ะ กองที่2ตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปอยู่ตรงกลางนะ เรามาเริ่มคำทำนายจากการอ่านไพ่ท้ายสำรับก่อนนะคะ คิงถือดาบขึ้นมากลับหัว ระมัดระวังเรื่องที่อาจจะทำให้เรา ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิดนะ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่พอใจได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงนะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้เราหงุดหงิด แล้วก็ไปลงกับคนรักได้ ดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณใจเย็นนะคะ พลังงานของคุณนะ คุณได้ไพ่4ดาบกลับหัวนะคะ มี10คทา มีไพ่2เหรียญกลับหัว แล้วก็มี7ดาบขึ้นมากลับหัว 4ดาบกลับหัวนะคะ ระมัดระวังปัญหาเก่าๆ จะสร้างความไม่สบายใจให้เราได้ช่วงนี้นะ ถึงแม้ว่าคุณคิดว่าคุณเคลียร์ไปแล้วจบไปแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่มากวนใจได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการหลีกเลี่ยงนะคะ การที่จะทะเลาะกับคนรักก็คืออย่าไปขุดคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมาพูดละกันนะ มีไพ่10คทานะคะ ช่วงนี้ภาระก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่าอีกไม่นานจะประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็หมายถึงทุกอย่างที่ฟันฝ่าอุปสรรคกันเรื่อยมาเนี่ย มันคุ้มค่าการรอคอยแน่นอนนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานคุณก็จะได้สมหวังได้ลงเอยแล้วนะ ก็ยังมีกำลังใจที่จะสู้ต่อนะคะ ไม่ย่อท้อ มีไพ่2เหรียญกลับหัว หมายถึงการตัดสินใจเลือกนะคะ คุณกุมเองเนี่ยอาจจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่างที่มัน ส่งผลต่อความรักนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการตัดสินใจเลือกระหว่างบุคคลนะ อาจจะหมายถึงการตัดสินใจเลือก เรื่องทั่วๆไปที่มันส่งผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก็จะสามารถตัดสินใจได้ในช่วงวีคที่3นี้ แล้วก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้น พลังงาน7ดาบขึ้นมากลับหัวก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาก็จะหมดไปจากชีวิตนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงข้อขัดแย้งระหว่างคุณแล้วก็คนรักก็จะหมดไปนะ มาดูพลังงานของแฟนบ้างนะคะ มี8คทา เดทกลับหัว 10 เหรียญนะคะ แล้วก็มีราชินีถือคทา 8 คทาหมายถึงการสื่อสารนะคะ ช่วงนี้เวลาพูดคุยอะไรกันเนี่ยจะเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะคะ จะมีความเห็นที่ตรงกัน เพราะว่าได้ไพ่การสื่อสารที่มีคุณภาพนะคะ ไม่มีการเข้าใจผิด ไพ่เดทที่กลับหัว แต่ก็อาจจะมีบางอย่างที่ยังต้องเก็บไว้เป็นการบ้านต่อไป มันอาจจะแก้ไขได้บางจุด แต่ว่าบางจุดเนี่ยอาจจะต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆด้วย ดังนั้นก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ มีพลังงาน 10 เหรียญ อย่างไรก็ตามเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยลงตัวนะ อย่างที่บอกค่ะว่าอีกนิดเดียวก็จะได้ลงเอยกันแล้วสำหรับใครที่มีปัญหามีอุปสรรคนะคะสำหรับแฟนคุณมองว่าเขาสบายใจมาก แล้วก็มองว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ใบสุดท้ายเป็นราชินีถือกทา เรื่องงานก็เด่นสำหรับแฟนนะคะ อาจจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานด้วยช่วงนี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จมี passion สูง เรื่องความสัมพันธ์ก็กลับมามี passion กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีความคิดที่เป็นบวกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก บทสรุปนะมี 8 ดาบนะคะ มี Hangman กลับหัวนะคะ มี High Priestess แล้วก็ 7 ถ้วย ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณสองคนไม่สบายใจอย่างหนัก หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามานะคะในความรัก แต่ว่าจะสามารถจบลงได้นะคะ การรอคอยสิ้นสุดแล้ว แล้วก็จะถึงเวลาที่มีความสุขนะคะ ร่วมกันสักทีหนึ่งเนาะ พลังงาน High Priestess นะคะ คุณสองคนโตขึ้นนะคะ ได้เรียนรู้ ชีวิตในด้านต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องของความสุขและความทุกข์เนี่ยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาพอสมควรทำให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะอะลุ่มอล่วยกันมากขึ้น พลังงาน7ถ้วยก็หมายถึงสิ่งดีๆที่จะเข้ามามากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะมีข่าวดีนะคะ หรือว่ามีของขวัญนะคะ มีโชคลาภเข้ามาช่วงท้ายปีนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยค่ะ ท่านไหนสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เมเม่ได้เลยนะคะ ใช้ yo_stone ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้นะ รวมถึงใครที่สนใจหินมงคลส่งเสริมความรักนะคะ ก็สามารถแอดมาที่ไลน์เดียวกันนี้ได้เลยค่ะ ไพ่ Oracle นะคะสำหรับแรกเปิดมาเป็น Let Go to Issue นะคะ True Love แล้วก็ Worth Waiting for อย่างที่บอกเลยคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาตอกย้ำไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคอะไรกันมาเนี่ยเมื่อถึงจุดนี้เนี่ยคุณจะได้สมหวังได้มีความสุขกันสักทีหนึ่งนะคะ คุณสองคนเป็นคู่แท้นะคะของกันและกันนะคะไพ่ True Love ขึ้น แล้วก็ใบสุดท้าย Let Go to Issue ปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปอยากควบคุมสถานการณ์นะคะ จะได้ไม่หงุดหงิดจะได้ไม่คาดหวังมากแล้วก็ผิดหวังนะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปด้วยดีอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็ทำใจสบายนะคะ มาที่ Angel Answer นะคะ เป็นไพ่คำแนะนำ อย่าไปซีเรียสนะคะ ปัญหาอุปสรรคเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในชีวิตนะคะ เมื่อมีทุกข์ก็ต้องมีสุข และช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขแล้วนะ ไพ่ Angel Answer นะคะ มี romance มี Remain Positive แล้วก็ Choose a New Direction ไพ่ดีนะคะ Romance ก็หมายถึง คนที่มีหัวใจที่ตรงกัน ความรักที่มัน healthy นะคะ ทั้งคุณแล้วก็คนรักก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันเหมือนเดิมนะคะ Remain Positive ก็คือให้มองโลกในแง่บวกนะ ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามานะคะ มากมายเลยในช่วงสิ้นปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงต้นปีนะคะ Choose a new direction ก็คือการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ การมีทัศนคติใหม่ๆนะคะ ก็จะทำให้ ชีวิตคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องปัญหาเก่าๆ แล้วเรายังมีทัศนคติเดิมๆนะคะ ต่อสิ่งนั้นๆเนี่ย มันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นจักรวาลก็แนะนำว่าให้ลองวิธีการใหม่ๆ หรือว่าแนวคิดใหม่ๆดูนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายในวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ ให้กับชาวกุมภ์แล้วก็ชาวสองนะคะ ออกมาแล้ว เป็นไพ่เพศหญิงนะคะ สวยทีเดียวไพ่ใบนี้เนาะ เดี๋ยวเมย์อ่านให้ฟังนะคะ Acceptance is the key to inner peace. At times, we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. การยอมรับนะคะก็คือหัวใจหรือว่ากุญแจของความสงบสุขที่แท้จริงนะคะในจิตใจของเรา บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแบบที่มันเป็นนะ มันไม่มีประโยชน์นะคะที่จะไปพยายามเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะ ก็คือพลังจักรวาลนั่นเองนะคะ จักรวาลเนี่ยเขายุติธรรมกับเราเสมอ เขาอาจจะส่ง challenge มาให้เราบ้างในบางครั้งนะคะ เพื่อให้เราพิสูจน์ตัวเองนะคะ หรือว่าในแง่ของความรักความสัมพันธ์คือการพิสูจน์รักแท้ แต่ว่าหลังจากนั้นเมื่อเราผ่าน challenge ตรงนั้นไปได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้รับกับ สิ่งที่มันงดงามนะคะ รางวัลที่จักรวาลมอบให้ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะคะ จักรวาลจะมอบสิ่งดีๆกับคุณแล้วนะ Worth waiting for อย่างที่เมย์อ่านให้นะคะ ในช่วงก่อนๆเนี้ย ก็คือมันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนนะ ก็เนี่ยค่ะเป็น message จากจักรวาลนะคะ ให้กับชาวกุมภ์แล้วก็ชาวสองนะ วันนี้ขอบคุณชาวกุมภ์ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคำทำนายของเมเม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ